สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ ZOO 101 Podcast เล่าเรื่องราวสวนสัตว์ สัตว์ป่า และสิ่งแวดล้อมกับ ZOO 101 EP นี้ ZOO 101 จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Big Five ของแอฟริกา ได้แก่ ช้างแอฟริกา สิงโต เสือดาวหรือเสือดำ แรดขาว และควายป่าแอฟริกา วันนี้ขอเปิดตัว Big Five The Series ตอนช้างป่าแอฟริกาค่ะ ในทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก ทั้งในแง่ของพื้นที่และจำนวนประชากร ทวีปแอฟริกายังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่ามากมายหลายสายพันธุ์ ซึ่งหากใครได้ไปเยือนแอฟริกาก็คงพลาดไม่ได้กับการท่องเที่ยวซาฟารี เพื่อตามล่าสัตว์ Big Five ทั้ง 5 ชนิดอันได้แก่ สิงโต เสือดาว ช้างแอฟริกา ควายป่า และแรด หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมยีราฟ ฮิปโปโปเตมัสถึงไม่อยู่ในกลุ่ม Big Five ของแอฟริกา ทั้งๆที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเสือดาว คำว่า Big Five แอฟริกาเป็นคำที่เรียกติดปากผู้คนมานาน แต่คำว่า Big Five ไม่ได้หมายถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ แต่หมายถึงสัตว์ป่าทั้ง 5 ชนิดที่เป็นขุมทรัพย์ล้ำค่า เนื่องจากว่ามีการล่ายากที่สุดและอันตรายที่สุดในแอฟริกา เพราะว่าสัตว์เหล่านี้จะมีการโจมตีมนุษย์ผู้ล่าได้นั่นเอง มาที่ตัวแรก ช้างแอฟริกา เป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีความฉลาดมากด้วย มีงาทั้งในตัวผู้และตัวเมีย มักจะอยู่รวมกันเป็นครอบครัว จะมีสมาชิกในครอบครัวราวๆ10 ตัว หรือบางครั้งก็จะรวมตัวกันหลายครอบครัวในโขลงช้าง ในโขลงหนึ่งจะมีช้างตัวเมียและช้างวัยรุ่น จะมีช้างตัวเมียเป็นผู้นำโขลง ช้างเป็นสัตว์ที่ชอบเข้าสังคม มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ตลอดจนมีการไว้ทุกข์ให้กับช้างเครือญาติที่ตายไปแล้วด้วย และโขลงช้างก็จะมีการเดินย้อนกลับไปยังจุดที่สมาชิกล้มตายเพื่อระลึกถึงช้างที่ล่วงลับไปแล้ว ช้างแอฟริกาจะมีการสื่อสารกันได้ในระยะไกลด้วยความถี่ต่ำ ซึ่งมนุษย์เนี่ยไม่สามารถได้ยิน ถึงแม้ช้างแอฟริกาจะมีผิวหนังที่หนา แต่ก็สามารถโดนแดดร้อนจัดในแอฟริกาเผาไหม้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งช้างจะใช้งวงพ่นโคลนเคลือบผิวเอาไว้ เพื่อป้องกันแดดกับแมลงรบกวน ถึงแม้ว่าผิวช้างจะหนา แต่ก็มีความรู้สึกได้ว่ามีแมลงมาตอมผิวหนัง ช้างเป็นสัตว์ที่ชอบว่ายน้ำมากๆ แล้วก็สามารถว่ายน้ำได้ระยะไกลด้วย โดยจะใช้งวงในการหายใจนั่นเอง ช้างจะเป็นนักว่ายน้ำโดยกำเนิด โดยลูกช้างเมื่ออายุ 4-5 เดือนก็จะมีทักษะการว่ายน้ำได้ดี เนื่องจากในธรรมชาติของฝูงช้าง จะมีการเดินค้นหาแหล่งน้ำและอาหาร ช้างสามารถเดินได้ไกลถึง 80 ไมล์ หรือราวๆ 128 กิโลเมตรใน 1 วัน รวมถึงสามารถว่ายน้ำได้ระยะทางหลายไมล์ เคยมีรายงานว่าช้างแอฟริกาว่ายน้ำได้ถึง 48 กิโลเมตรภายใน 6 ชั่วโมงแบบต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นนักว่ายน้ำที่อึดและทรหดมากทีเดียว ทักษะลอยตัวบนผิวน้ำ ช้างจะว่ายน้ำโดยที่หัวอยู่เหนือน้ำแต่ปากอยู่ใต้น้ำ และใช้งวงช่วยในการหายใจ ช้างจึงสามารถอยู่ใต้น้ำได้นาน นอกจากนี้ยังใช้ขาเป็นเหมือนใบพายที่ช่วยผลักร่างกายให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ นิสัยชอบเล่นน้ำนี้เชื่อกันว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยมีความเชื่อมโยงทางวิวัฒนาการใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่คล้ายกับวัวทะเล ทำให้ช้างสืบทอดนิสัยชอบน้ำมานาน ช้างเป็นนักดำน้ำด้วยความสามารถของงวงช้าง เป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่ทำให้ช้างดำน้ำและอยู่ในน้ำได้นาน โดยที่ช้างสามารถดำน้ำลงไปได้ถึงก้นสระ รวมถึงการใช้งวงในการสูบโคลนหรือพ่นน้ำให้ทั่วร่างกาย เพื่อลดความร้อนจากร่างกายด้วย นอกจากนี้การลงอาบน้ำยังช่วยกำจัดแมลงสิ่งสกปรกบนตัวช้างด้วย ปัจจุบันการล่าช้างเพื่อเอางายังเป็นที่นิยมอย่างมาก และทำการล่ากันอย่างแพร่หลาย มีงานวิจัยที่แสดงหลักฐานที่บ่งชี้ว่าช้างป่ารุ่นใหม่ๆในแอฟริกามีวิวัฒนาการให้ตัวมันเองไม่มีงา เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพรานล่าสัตว์อีกต่อไป จบไปแล้วนะคะกับ Big Five ตัวแรก ไว้มาต่อกัน EP ต่อไปกับเรื่องน่ารู้ของ Big Five ตัวที่ 2 สิงโตเจ้าป่าแห่งแอฟริกาค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ที่เพจ Facebook Instagram Blockdit YouTube ZOO 101 แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ